สวัสดีครับ ผมสมบัติจากรายการสูงวัยต้องรู้ครับ วันนี้ผมอยากชวนทุกท่านมาฟังเรื่องราวที่ฟังดูแทบไม่น่าเชื่อ แต่เป็นเรื่องจริงของชายคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตหลังเกษียณด้วยเงินเพียงเดือนละ ห้าพัน บาท แต่กลับบอกว่ามีความสุขที่สุดในชีวิตครับ ฟังดูแล้วอาจจะมีหลายคนแอบยิ้ม บางคนอาจจะขมวดคิ้ว แล้วคิดในใจว่าจะเป็นไปได้ยังไง อยู่เดือนละ ห้าพัน ในยุคนี้ แต่ผมอยากให้ฟังกันจนจบนะครับ เพราะสิ่งที่ลุงทัดชายวัย หกสิบแปด ปี จากจังหวัดสุโขทัยกำลังใช้ชีวิตอยู่นั้น อาจจะเปลี่ยนมุมมองของคุณ ที่มีต่อคำว่าความพอเพียงไปตลอดกาลเลยก็ได้ครับ ลุงทัดเป็นอดีตพนักงานราชการ เกษียณมาหลายปีแล้วครับ ภรรยาเสียไปก่อนหน้า ไม่มีลูกหลานอยู่ด้วย ตอนที่ได้เงินบำนาญมาก็ไม่เยอะเท่าไหร่ แค่เดือนละ ห้าพัน บาทเศษๆแต่สิ่งที่น่าสนใจคือ แทนที่ลุงจะรู้สึกว่าชีวิตลำบากหรือขาดอะไร ลุงกลับบอกว่าไม่เคยรู้สึกจนเลยครับสมบัติ ผมมีทุกอย่างที่จำเป็น แค่ไม่ฟุ่มเฟือยเท่านั้นเอง นั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมอยากไปเจอลุงทัดด้วยตัวเองครับ บ้านของลุงอยู่ในตำบลเล็กๆ มีทุ่งนาอยู่ด้านหลัง ลมเย็นๆพัดผ่านหน้าบ้านไม้เก่าๆ ที่ลุงสร้างไว้ด้วยมือตัวเอง ทุกอย่างรอบตัวดูเรียบง่าย แต่สะอาดและเป็นระเบียบ บนระเบียงมีผักสวนครัวปลูกอยู่ในกระถางเก่าๆ ทั้งพริก มะนาว ตะไคร้ และต้นหอม พอเดินเข้าไป ลุงยิ้มต้อนรับด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความอิ่มเอมใจ ผมอยู่ได้เดือนละห้าพันจริงๆครับสมบัติ ไม่มีหนี้ ไม่มีบัตรเครดิต ไม่มีของฟุ่มเฟือย ทุกอย่างอยู่ในขอบเขตที่พอดี หลายคนอาจจะคิดว่า ลุงคงต้องอดอยาก หรือต้องทนแต่ความจริงกลับตรงกันข้ามครับ ชีวิตของลุงทัดเต็มไปด้วยความสงบ และความสุขเล็กๆ ที่คนเมืองหลายคนกลับลืมไปแล้วครับ ลุงบอกว่า คนส่วนใหญ่มักพยายามหาเงินเพิ่ม แต่ผมพยายามลดสิ่งที่ไม่จำเป็นต่างหาก ฟังแล้วผมต้องยิ้มเลยครับ เพราะนี่แหละคือหัวใจของชีวิตพอเพียงที่แท้จริง สิ่งที่ลุงทัดกำลังทำไม่ได้แปลว่าต้องจนถึงจะมีความสุข แต่คือรู้จักพอดี แล้วจะมีพอ ซึ่งสอดคล้องกับแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง ที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงเน้นย้ำไว้เสมอว่า การดำเนินชีวิตต้องมีความพอประมาณ มีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกันในตัวเอง ซึ่งองค์การสหประชาชาติ หรือ ยู เอ็น ดี พี เคยยกย่องแนวคิดนี้ว่าเป็นแนวทาง การพัฒนาอย่างยั่งยืนที่ใช้ได้ทั่วโลก ไม่ใช่แค่กับเกษตรกรหรือคนไทยเท่านั้นครับ ในยุคที่ค่าครองชีพพุ่งสูงทุกเดือน น้ำมันขึ้นทุกสัปดาห์ ข้าวของแพงทุกอย่าง การจะอยู่ให้ได้ด้วยเงิน ห้าพัน บาทต่อเดือน ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ แต่เรื่องราวของลุงทัดจะทำให้เรารู้ว่า ไม่ใช่การมีน้อยที่ทำให้ทุกข์ แต่คือการไม่รู้จักพอที่ทำให้เราไม่มีวันสุข วันนี้ผมจะพาไปดูครับว่าลุงทัดเขามีเคล็ดลับชีวิตพอเพียงแบบไหน ถึงอยู่ได้สบาย ใจไม่เครียด ไม่ติดหนี้และยังมีความสุขทุกวัน ด้วยรายได้เพียงเท่านี้พร้อมทั้งจะมีข้อมูลจริง ๆ จากแหล่งอ้างอิงเช่น รายงานของสำนักงานสถิติแห่งชาติ และมูลนิธิเพื่อการพัฒนาชุมชน ที่ศึกษาพบว่าคนไทยกว่า สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ของผู้สูงอายุสามารถอยู่ได้ด้วยรายได้ต่ำกว่า หกพัน บาทต่อเดือน โดยไม่เป็นหนี้หากใช้แนวทางพอเพียงอย่างถูกวิธีครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ผมอยากให้ทุกคนฟังด้วยใจที่เปิดกว้างครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องของเงิน มันคือศิลปะของการอยู่แบบมีคุณค่าในทุกวันสำหรับคนวัยเกษียณอย่างเราๆ ที่อยากมีชีวิตที่สงบ ปลอดภัย และไม่เป็นภาระของใคร หลังจากที่ผมนั่งคุยกับลุงทัดได้ไม่นาน สิ่งแรกที่ผมอยากรู้คือ ลุงทำได้ยังไงครับ อยู่เดือนละ ห้าพัน บาทจริงหรือ ลุงทัดหัวเราะเบาๆ แล้วตอบว่า จริงครับสมบัติ ผมจดทุกบาททุกสตางค์เลยนะ จะได้รู้ว่าใช้ไปกับอะไร จากนั้นลุงก็หยิบสมุดเล่มเล็ก ๆ ที่ขอบขาดนิดๆออกมาให้ผมดู ข้างในเต็มไปด้วยตัวเลขเรียงกันอย่างเป็นระเบียบ ดูแล้วรู้เลยว่าคนคนนี้มีวินัยมาก ลุงบอกว่าทุกเดือนเขาจะเริ่มจากการแบ่งเงินออกเป็นสี่ส่วนใหญ่ ๆ ครับ ส่วนแรกคือ ค่าอาหารและของใช้จำเป็น เดือนละประมาณ สองพัน บาท ส่วนที่สองคือค่าไฟ ค่าน้ำ ค่าโทรศัพท์ รวมแล้วประมาณ แปดร้อย บาท ส่วนที่สามคือเงินสำรองฉุกเฉิน และยารักษาโรคอีก เจ็ดร้อย บาท และส่วนสุดท้ายคือเงินสำหรับแบ่งปันหรือทำบุญ ประมาณ ห้าร้อย บาท ที่เหลืออีกนิดหน่อยเก็บไว้เป็นทุนหมุนเวียนเล็กๆ เพื่อซื้อต้นกล้า ปุ๋ย หรือของใช้จำเป็นครับ ฟังดูเหมือนตัวเลขเล็กมากนะครับ แต่พอผมถามละเอียดขึ้นลุงก็อธิบายให้เห็นภาพเลยว่า ของกินผมไม่ต้องซื้อเยอะครับ ผักก็ปลูกเอง มีไข่ มีปลาในบ่อ ผมกินง่ายๆ ไม่ต้องหรู แต่ได้สารอาหารครบ กินข้าวกับน้ำพริกนี่ก็อร่อยที่สุดแล้วครับ ผมเดินไปดูแปลงผักหลังบ้านของลุง มีทั้งผักบุ้ง คะน้า มะเขือ พริก และผักชี แค่ยืนตรงนั้นก็รู้สึกถึงความสุขจากความพอเพียงจริง ๆ ครับ ลุงยังเล่าให้ผมฟังอีกว่า เขาใช้เวลาช่วงเช้าออกไปช่วยเพื่อนบ้านดูแลแปลงนา หรือไม่ก็ช่วยงานวัด ไม่ได้หวังเงินค่าจ้าง แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือข้าวสาร ผัก หรือของกินที่เพื่อนบ้านแบ่งมาให้ บางครั้งก็มีคนเอามะม่วงจากสวนมาฝาก บางวันได้ปลานิลจากบ่อเพื่อนบ้านกลับบ้านฟรีๆ ถ้าเราให้ใจดี เขาก็ให้ใจคืนครับ สมบัติ ผมไม่ต้องซื้อของเยอะ เพราะรอบตัวเต็มไปด้วยความช่วยเหลือ ผมฟังแล้วรู้สึกอบอุ่นมากครับ มันทำให้ผมนึกถึงข้อมูลจากงานวิจัยของสถาบันวิจัยประชากรและสังคม มหาวิทยาลัยมหิดล ปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบหก ที่ระบุว่าผู้สูงอายุในพื้นที่ชนบทที่มีความสัมพันธ์ดีกับชุมชน มีแนวโน้มมีสุขภาพจิตที่ดีกว่า ผู้สูงอายุในเมืองถึง สาม เท่า เพราะพวกเขารู้สึกว่าตัวเองยังมีคุณค่าและได้รับการยอมรับจากคนรอบข้าง ซึ่งสิ่งนี้แหละที่เงินซื้อไม่ได้ครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตได้จากลุงทัดคือ ความเรียบง่ายในทุกสิ่ง แม้แต่เรื่องค่าไฟ ลุงก็ประหยัดสุดๆครับ ผมเปิดพัดลมแทนแอร์ ใช้หลอดไฟ แอล อี ดี ทั้งบ้าน ปิดไฟทุกครั้งที่ออกจากห้อง ลุงบอกว่าค่าไฟเดือนหนึ่งไม่เกิน สองร้อย บาท ส่วนค่าน้ำประปาใช้เพียงเดือนละไม่ถึงร้อยบาท เพราะเขามีบ่อเก็บน้ำฝนไว้ใช้รดผัก และล้างจานล้างมือจากน้ำฝนแทนการเปิดก๊อกตลอดเวลาครับ
ผมถามต่อว่าแล้วเวลามีเรื่องฉุกเฉิน เช่น เจ็บป่วย หรือซ่อมบ้าน ลุงทำยังไง ลุงตอบอย่างไม่ลังเลเลยว่า ผมมีเงินสำรองเล็กๆ อยู่เสมอครับ เดือนหนึ่งผมหยอดกระปุกไว้วันละ ยี่สิบ บาท พอครบเดือนก็ได้ หกร้อย บาท ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็เก็บไว้เรื่อยๆ กลายเป็นเงินก้อนเล็กๆ ไว้ใช้ยามจำเป็น ฟังดูอาจจะเล็กน้อย แต่ถ้าคิดดีๆ นี่คือระบบออมแบบพอเพียงที่ยั่งยืนที่สุด สิ่งที่ผมชอบมากคือ ลุงไม่ได้มองว่าต้องเก็บเงินเยอะๆ ถึงจะมั่นคง แต่ลุงมองว่าต้องมีนิสัยมั่นคงถึงจะอยู่ได้ เพราะต่อให้ได้เงินเดือนมากแค่ไหน ถ้าไม่รู้จักจัดการ มันก็ไม่เหลืออยู่ดีครับ ลุงพูดประโยคหนึ่งที่ผมจำได้ขึ้นใจเลยว่า ผมไม่รวยเงิน แต่ผมรวยเวลา ผมรวยสุขภาพ และผมรวยใจ นอกจากนั้น ลุงยังมีรายได้เสริมเล็กๆ จากการทำไม้กวาดขายในชุมชน เขาใช้เศษไม้ไผ่ที่เหลือจากเพื่อนบ้าน มาทำเป็นไม้กวาดทางมะพร้าว แล้วขายด้ามละ ยี่สิบห้า บาท วันหนึ่งทำได้ สามถึงสี่ อัน เดือนหนึ่งก็มีรายได้เพิ่มอีกพันกว่าบาท ลุงบอกว่ามันไม่ได้เยอะครับสมบัติ แต่ผมภูมิใจ เพราะเป็นเงินที่ได้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง ข้อมูลจากสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ซี อี เอ เคยเผยไว้ว่า ผู้สูงอายุในต่างจังหวัดจำนวนมากกำลังใช้เศษวัสดุและภูมิปัญญาท้องถิ่นมาสร้างรายได้เสริม เช่น งานจักสาน งานไม้ งานเกษตรอินทรีย์ ซึ่งไม่เพียงช่วยลดค่าใช้จ่าย แต่ยังทำให้รู้สึกว่าชีวิตยังมีคุณค่า และมีจุดหมายในแต่ละวัน ซึ่งลุงทัดก็เป็นตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของแนวคิดนี้เลยครับ สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือ ลุงทัดไม่มีทีวี ไม่มีสมาร์ทโฟนแพงๆ ใช้โทรศัพท์ปุ่มกดธรรมดาธรรมดา แต่ลุงกลับบอกว่าชีวิตผมเงียบแต่ไม่เหงาครับ เพราะผมคุยกับธรรมชาติทุกวัน ตอนเย็นลุงจะนั่งจิบชาร้อนๆ มองท้องฟ้า ดูพระอาทิตย์ตก ฟังเสียงนกเสียงจิ้งหรีด บางวันก็นั่งเขียนบันทึกลงในสมุดเล่มเล็ก ๆ ว่า วันนี้ผมได้ยิ้มกับเพื่อนบ้าน วันนี้ผมได้ช่วยคน วันนี้ผมไม่ต้องการอะไรเพิ่มอีกแหละ แค่ได้อ่านบันทึกเหล่านี้ ผมก็รู้สึกว่านี่แหละ คือชีวิตที่มีความหมายของจริงครับ ผมกลับจากบ้านลุงวันนั้น ด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ ผมเริ่มรู้สึกว่าบางทีเราไม่ได้ต้องการเงินเพิ่ม แต่ต้องการความเข้าใจชีวิตมากกว่า ลุงสอนผมโดยไม่รู้ตัวว่าความสุขมันไม่ซับซ้อนเลย แค่เราหยุดวิ่งตามสิ่งที่ไม่จำเป็น แล้วหันมาดูสิ่งที่เรามีอยู่ตรงหน้า ให้คุ้มค่าที่สุด ผมเชื่อว่าหลายคนที่ดูคลิปนี้อยู่ อาจจะกำลังคิดแบบเดียวกับผมว่า ถ้าเราจัดการเงินดีๆ รู้จักพอ แล้วไม่เปรียบเทียบกับใคร เราก็จะอยู่ได้แบบสบายใจเหมือนลุงทัด เพราะในที่สุดแล้วความมั่งคั่งจริง ๆ ไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงินในบัญชี แต่อยู่ที่จำนวนวันที่เรารู้สึกขอบคุณในสิ่งที่มีมากกว่า และนั่นคือ สิ่งที่ลุงทัดใช้เป็นหลักยึดในชีวิตทุกวันเลยครับ พอประมาณ มีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกัน ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงสอนไว้อย่างงดงาม หลังจากที่ผมได้ฟังลุงทัดเล่าชีวิตอย่างละเอียด ผมก็ขอให้ลุงช่วยสรุปให้หน่อยครับ ว่าถ้าให้แบ่งเป็นเคล็ดลับสำคัญสำหรับคนวัยเกษียณที่อยากอยู่ได้อย่างพอเพียงเหมือนลุงทัดจะมีอะไรบ้าง ลุงยิ้ม แล้วตอบด้วยเสียงเรียบๆแต่หนักแน่นว่ามีแค่ ห้า อย่างครับสมบัติไม่ต้องเยอะ แต่อย่าขาดสักข้อเดียว ผมเลยอยากเอาเคล็ดลับทั้ง ห้า นี้มาเล่าให้ทุกคนฟังทีละข้อ เพราะมันคือสิ่งที่ทำให้ลุงอยู่ได้เดือนละ ห้าพัน บาทอย่างมีความสุขจริงๆ หนึ่ง. รู้จักแยกจำเป็นออกจากอยากได้ ลุงบอกว่าทุกครั้งที่หยิบของขึ้นมาจะซื้อ ลุงจะถามตัวเองก่อนเสมอว่า ของสิ่งนี้จำเป็นจริงไหม ถ้าไม่มีก็ยังอยู่ได้ไหม ลุงยิ้มและพูดต่อว่า ของบางอย่างเราซื้อเพราะใจอยากไม่ใช่เพราะต้องใช้ แต่พอเงินหมดเรากลับไปโทษชีวิตว่าลำบาก ทั้งที่จริง ๆ เราใช้เกินจำเป็นเอง ฟังแล้วผมเงียบเลยครับ เพราะนี่คือเรื่องจริงของหลายคนโดยไม่รู้ตัว งานวิจัยจากสำนักงานสถิติแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระบุว่าคนไทยกว่า ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์มีรายจ่ายเกินรายรับ โดยส่วนใหญ่เกิดจากการซื้อของตามอารมณ์ ไม่ใช่ความจำเป็น การรู้จักจำกัดความอยากจึงเป็นภูมิคุ้มกันทางการเงินที่สำคัญที่สุดของผู้สูงอายุครับ สอง. ทำให้ชีวิตพึ่งตัวเองได้มากที่สุด ลุงเล่าว่า ผมปลูกผักกินเอง เพราะไม่อยากไปพึ่งร้านค้าทุกวัน ลุงใช้พื้นที่เล็กๆ ข้างบ้าน แค่ไม่กี่ตารางเมตร แต่ปลูกพืชกินได้ตลอดปี มีทั้งผักบุ้ง คะน้า โหระพา และมะนาว เลือกปลูกแบบง่ายๆ ใช้น้ำหมักจากเศษอาหาร แทนปุ๋ยเคมี ไม่ต้องซื้ออะไรมาก ลุงบอกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่มันคือความภูมิใจว่าผมดูแลตัวเองได้ ซึ่งตรงกับข้อมูลจากกรมส่งเสริมการเกษตรที่เผยว่า การปลูกผักสวนครัว ช่วยลดค่าใช้จ่ายครัวเรือนได้ปีละกว่า สี่พัน บาท และยังช่วยให้ผู้สูงอายุรู้สึกมีคุณค่าในชีวิต เพราะได้ลงมือทำด้วยตัวเองทุกวัน สาม. มีระเบียบวินัยทางการเงิน ลุงทัดใช้สมุดจดรายรับรายจ่ายทุกวันครับ เขาบอกว่าไม่ต้องเขียนสวย เขียนให้รู้พอว่าเงินออกไปไหน เงินเข้ามาจากอะไร ฟังดูง่าย แต่ทำจริงไม่ง่ายเลยครับ เพราะต้องซื่อสัตย์กับตัวเอง ซึ่งงานศึกษาจากธนาคารแห่งประเทศไทยพบว่าผู้สูงอายุที่ทำบัญชีรายรับรายจ่ายอย่างสม่ำเสมอ มีแนวโน้มมีเงินออมเพิ่มขึ้นถึง สาม สิบเปอร์เซ็นต์ภายในปีเดียว แปลว่าการจดบันทึกแม้เพียงวันละกี่บรรทัด ก็สามารถเปลี่ยนชีวิตทางการเงินได้จริงครับ สี่. รู้จักแบ่งปัน แม้มีน้อยก็ให้ได้ อันนี้ผมชอบมากครับ ลุงบอกว่าผมให้ของได้ทุกวันนะสมบัติ แต่ไม่ใช่ให้เงิน ให้รอยยิ้ม ให้แรงช่วยงานวัด ให้ของจากสวน แค่นี้ผมก็รู้สึกว่าชีวิตมีค่าแล้ว ผมเชื่อว่านี่คือความลับของคนที่มีความสุขที่สุด เพราะงานวิจัยของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเคยระบุไว้ว่า ผู้สูงอายุที่ทำกิจกรรมเพื่อส่วนรวม หรือช่วยเหลือคนรอบข้าง มีความสุขและอายุยืนกว่า ค่าเฉลี่ยถึง เจ็ด ปี เพราะสมองหลั่งสารโดปามีน และเซโรโทนิน ซึ่งช่วยลดความเครียดและความเหงาได้อย่างมาก ห้า. รักษาใจให้นิ่ง ไม่เปรียบเทียบกับใคร ลุงพูดช้าๆ แต่ชัดมากว่า ผมเลิกเปรียบเทียบ ตั้งแต่รู้ว่าความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เขาบอกว่าถ้าเราเอาชีวิตเราไปเทียบกับคนอื่น เราก็จะไม่มีวันพอ เพราะโลกนี้มีคนที่มากกว่าเราอยู่เสมอ แต่ก็มีอีกหลายคนที่น้อยกว่าเราเช่นกัน ผมเลือกมองคนที่น้อยกว่า และรู้สึกขอบคุณในสิ่งที่ผมมี เท่านี้ผมก็สุขแล้วครับ สมบัติประโยคนี้มันลึกมากครับ เพราะจริง ๆ แล้ว หัวใจของความพอเพียงไม่ได้อยู่ที่การใช้จ่าย แต่อยู่ที่ใจรู้จักพอมากกว่า
ผมนั่งฟังลุงพูดจนพระอาทิตย์เริ่มตกดิน แสงสีทองอ่อนๆส่องผ่านทุ่งนา ลุงนั่งยิ้ม มองท้องฟ้า และพูดเบาๆว่า ผมไม่ได้รวยเงิน แต่ผมรวยใจนะสมบัติ ประโยคนั้นมันติดอยู่ในหัวผมจนถึงทุกวันนี้เลยครับ หลังจากกลับมาผมลองนำสิ่งที่ลุงทัดสอนมาปรับใช้กับตัวเองบ้าง เช่น ลองจดรายจ่ายทุกวัน แยกของที่อยากได้ออกจากของที่จำเป็น ลองปลูกต้นหอมไว้หลังบ้าน ลองใช้ถุงผ้าแทนการซื้อถุงใหม่ทุกครั้ง และที่สำคัญคือ พยายามไม่เปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับใครอีก ผลลัพธ์คืออะไรรู้ไหมครับ ผมรู้สึกเบาสบายขึ้นเยอะมากจริง ๆ เหมือนเราคืนอิสระให้ใจตัวเอง ไม่ต้องวิ่งแข่งกับใครอีก สิ่งที่ลุงทัดสอนนั้นตรงกับแนวคิด สาม ห่วง สอง เงื่อนไขของเศรษฐกิจพอเพียงเป๊ะด้วยครับ สาม ห่วงคือ ความพอประมาณ ความมีเหตุผล และการมีภูมิคุ้มกัน ส่วน สอง เงื่อนไขคือ ความรู้และคุณธรรม ซึ่งถ้ามีครบทั้ง ห้า อย่างนี้ ชีวิตจะมั่นคงได้จริง แม้จะมีรายได้น้อยก็ตาม ผมคิดว่าทุกวันนี้คนจำนวนมากกำลังเข้าใจคำว่าพอเพียงผิดไป ไม่ได้หมายความว่าต้องจน หรือไม่ต้องทำงานหนัก แต่มันหมายถึงรู้จักขนาดชีวิตของตัวเอง แล้วอยู่ให้มีความสุขในขนาดนั้น เหมือนที่ลุงทัดทำอยู่นี่แหละครับ บางคนบอกว่าเงินเดือน ห้าพัน อยู่ไม่ได้หรอก แต่ลุงทัดพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ถ้าเรามีใจที่พอ รู้จักจัดการ รู้จักใช้ รู้จักออม รู้จักให้ และรู้จักขอบคุณ ชีวิตก็อยู่ได้อย่างสงบสุข โดยไม่ต้องมีมากมายอะไรเลย ผมว่าลุงทัดไม่ได้แค่ใช้ชีวิตพอเพียงนะครับ แต่กำลังใช้ชีวิตอย่างมีศิลปะ มีสมดุล และมีความหมาย ซึ่งเป็นสิ่งที่หลายคนใช้เวลาทั้งชีวิตค้นหา แต่ลุงทัดกลับเจอจากการปลูกผักหลังบ้าน และรอยยิ้มของเพื่อนบ้านเท่านั้นเอง และผมอยากให้ทุกคนลองกลับไปถามตัวเองเบาๆว่า เรากำลังหาความสุขจากสิ่งที่เรายังไม่มี หรือจากสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว แต่ไม่เคยมองเห็น หลังจากกลับจากสุโขทัยผมนั่งคิดเรื่องของลุงทัดอยู่นานมากครับ ตอนแรกผมก็แค่ตั้งใจไปสัมภาษณ์ ว่าอยู่ได้ยังไงเดือนละ ห้าพัน แต่สิ่งที่ผมได้กลับมา มันไม่ใช่ตัวเลขเลยครับ มันคือแนวทางชีวิตที่ผมเองก็อยากเอามาใช้กับตัวเอง ผมเริ่มคิดว่าจริง ๆ แล้วช่วงวัยเกษียณไม่ได้หมายถึงจุดจบของการทำงานอย่างที่หลายคนกลัว แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการใช้ชีวิตอย่างแท้จริงต่างหากครับ เพราะช่วงเวลานี้เราไม่ต้องวิ่งแข่งกับใคร ไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็นอีกแล้ว เหลือแค่เรากับใจเราว่าอยากใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ให้มีความหมายแค่ไหน ลุงทัดเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของคำว่า เกษียณอย่างมีคุณค่า เพราะลุงไม่ได้หยุดทำงาน แต่เปลี่ยนจากทำงานหาเงิน มาเป็นทำงานให้ใจตัวเองมีความสุข ทุกเช้าได้ตื่นมารดน้ำผัก ได้ยิ้มกับเพื่อนบ้าน ได้ยกมือไหว้พระ ได้หุงข้าวกินกับน้ำพริกฝีมือตัวเอง แค่นี้ลุงก็บอกว่าชีวิตผมสมบูรณ์แล้วครับ สมบัติ ผมลองกลับมาดูข้อมูลของสำนักงานสถิติแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่สำรวจคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ พบว่าผู้สูงอายุที่มีชีวิตเรียบง่าย และมีกิจกรรมในชุมชน มีระดับความสุขเฉลี่ยสูงกว่าผู้ที่อาศัยอยู่ลำพังในเมืองถึง สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะพวกเขามีปฏิสัมพันธ์ทางใจมากกว่าปฏิสัมพันธ์ทางวัตถุ ฟังแล้วผมยิ่งเข้าใจเลยว่า ความสุขของคนวัยนี้มันไม่ได้อยู่ที่จำนวนเงินในกระเป๋า แต่อยู่ที่จำนวนครั้งที่เราได้ยิ้มในแต่ละวันมากกว่า อีกเรื่องที่ผมประทับใจในลุงทัดมากคือ ความคิดที่ไม่ยอมแพ้ต่ออายุ ลุงบอกว่า ผมไม่ได้แก่ครับ ผมแค่ผ่านอะไรมามาก คำพูดง่ายๆ แต่เต็มไปด้วยพลังใจมหาศาลเลยครับ เพราะผู้สูงอายุจำนวนมากมักจะรู้สึกว่าตัวเองหมดคุณค่า หมดโอกาส ทั้งที่จริงๆ แล้วช่วงวัยนี้ต่างหากที่เรามีโอกาสมากที่สุด โอกาสที่จะได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำมาทั้งชีวิต แต่ไม่เคยมีเวลา โอกาสที่จะได้อยู่กับตัวเองโดยไม่ต้องเร่งรีบ โอกาสที่จะได้คืนเวลาให้ชีวิตอีกครั้ง ข้อมูลจากกรมอนามัยเคยระบุไว้ว่า ผู้สูงอายุที่มีกิจวัตรประจำวันที่ชัดเจน เช่น การออกกำลังกายเบาๆ การปลูกต้นไม้ หรือการทำงานฝีมือ จะมีภาวะซึมเศร้าน้อยกว่าผู้สูงอายุทั่วไปถึง หกสิบ
สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงกับสิ่งที่ลุงทัดทำอยู่ทุกวัน คือใช้กิจกรรมเล็กๆ เป็นเครื่องเยียวยาใจโดยไม่ต้องพึ่งยาเลยครับ ผมคิดว่าบทเรียนจากลุงทัดไม่ได้สอนให้เราประหยัดจนลำบากนะครับ แต่สอนให้เราเข้าใจคุณค่าของสิ่งเล็กๆ มากขึ้น เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตที่ดีไม่จำเป็นต้องใหญ่โต แค่เราใช้ชีวิตที่มีอยู่ให้คุ้มค่าที่สุดก็เพียงพอแล้ว ผมอยากเล่าอีกเรื่องหนึ่งที่ผมจำได้ดี วันนั้นก่อนกลับลุงเดินมาส่งผมที่ประตูบ้าน แล้วพูดว่า สมบัติครับ คนเราถ้ามัวแต่คิดถึงสิ่งที่ยังไม่มี ก็จะไม่มีวันได้สุขกับสิ่งที่มีอยู่ ประโยคนี้ผมไม่เคยลืมเลยครับ เพราะมันตรงกับสิ่งที่ผมเองก็เคยหลงลืมไปในช่วงหนึ่งของชีวิต บางครั้งเราพยายามหาทางลัดสู่ความสุข แต่ลืมไปว่าความสุขจริง ๆ มันอยู่ตรงทางที่เราเดินอยู่ทุกวัน เพียงแค่เราไม่เคยหยุดมองมันเท่านั้นเอง สิ่งที่ลุงทัดคือการใช้ชีวิตแบบ active aging อย่างแท้จริงครับ หมายถึงการที่ผู้สูงอายุยังคงมีกิจกรรมที่มีคุณค่า มีส่วนร่วมกับสังคม และดูแลทั้งกายและใจอย่างสมดุล ซึ่งเป็นแนวทางที่องค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ ส่งเสริมให้ผู้สูงวัยทั่วโลกทำ เพราะมันทำให้ชีวิตหลังเกษียณไม่ใช่แค่การอยู่รอด แต่คือการอยู่ดี ผมอยากให้ทุกคนที่กำลังดูอยู่ตอนนี้ ลองถามตัวเองเบาๆว่า ถ้าเหลือเวลาอีก สิบ ปี เราอยากใช้ชีวิตแบบไหน บางคนอาจอยากมีเงินเยอะๆ บางคนอาจอยากมีบ้านหลังใหญ่ บางคนอาจอยากมีลูกหลานอยู่พร้อมหน้า แต่สำหรับบางคนแค่ได้อยู่ในบ้านไม้เล็กๆ ปลูกผักกินเอง ยิ้มให้เพื่อนบ้านทุกเช้า ก็ถือว่ามีครบแล้วก็ได้ครับ ลุงทัดไม่ได้มีสูตรลับอะไรซับซ้อนเลย มีเพียงความเข้าใจว่าการพอเพียงไม่ได้เริ่มจากกระเป๋า แต่มันเริ่มจากใจ เพราะถ้าใจเราสงบ เราจะเห็นว่าของรอบตัวทุกอย่างเพียงพอแล้วเสมอ คำพูดหนึ่งของลุงทัดที่ผมอยากฝากไว้ทุกคนว่า คนเราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่อย่างมีความสุข โดยไม่ต้องรอให้ทุกอย่างพร้อม เพราะไม่มีวันที่ทุกอย่างจะพร้อมไปหมด ฟังดูเรียบง่าย แต่จริงเหลือเกินครับ ผมจึงอยากทิ้งท้ายไว้แบบนี้ครับ เงินซื้อของได้ แต่ซื้อความสงบใจไม่ได้ ความสุขแท้จริงไม่ต้องแพง แค่พอเพียงและรู้คุณค่าในสิ่งที่มี ถ้าใครได้ฟังเรื่องของลุงทัดวันนี้ แล้วรู้สึกอยากกลับไปเริ่มต้นใหม่ ลองเริ่มจากสิ่งเล็กๆก่อนครับ อาจจะเป็นการปลูกต้นไม้หนึ่งต้น จดรายจ่ายวันละบรรทัด หรือแค่ยิ้มให้ตัวเองหน้ากระจกในตอนเช้า มันอาจไม่เปลี่ยนชีวิตทันที แต่จะค่อยๆ เปลี่ยนหัวใจของเราทีละนิด จนวันหนึ่งเราจะรู้ว่าชีวิตพอเพียงมันไม่ใช่คำพูดสวยๆ แต่มันคือความสุขที่จับต้องได้จริงในทุกลมหายใจครับ บางครั้งเราพยายามหาสูตรสำเร็จของชีวิต พยายามเก็บเงินให้ได้มาก พยายามหาสิ่งของให้ครบ แต่สุดท้ายเราลืมไปว่า สิ่งที่เราต้องการจริง ๆ อาจไม่ใช่ของ แต่อาจเป็นความสงบในใจเราต่างหากครับ ชีวิตหลังเกษียณไม่ได้วัดกันที่ว่าใครมีเงินมากกว่า แต่ดูที่ใครมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองมีได้มากกว่า ลุงทัดอาจมีรายได้แค่เดือนละ ห้าพัน บาท แต่เขามีสิ่งที่หลายคนยังหาไม่เจอ นั่นคือใจที่พอและชีวิตที่สมดุล ผมอยากฝากคำคมไว้ให้ทุกคนคิดครับ ความสุขไม่ได้อยู่ที่การได้ในสิ่งที่อยากได้ แต่อยู่ที่การอยากได้ในสิ่งที่เรามีอยู่แล้วเท่านั้น ลุงทัดสุโขทัย และอีกประโยคหนึ่งที่ผมอยากให้จำไว้ครับ พอเพียงไม่ใช่การหยุด แต่คือการก้าวต่ออย่างมั่นคง ด้วยใจที่สงบ เพราะเมื่อเราเข้าใจคำว่าพอ ชีวิตเราจะเริ่มพอเพียงตั้งแต่วินาทีนั้นเลยครับ อย่าให้เงินเป็นตัวกำหนดคุณค่าของชีวิต แต่ให้ใจที่รู้จักพอเป็นสิ่งที่กำหนดความสุขของเราแทน เพราะสุดท้ายแล้ว สิ่งที่เราทุกคนต้องการไม่ใช่การมีมากที่สุด แต่คือการมีความสุขในแบบของตัวเองครับ ผมสมบัติจากรายการสูงวัยต้องรู้ ขอให้ทุกคนมีชีวิตหลังเกษียณที่สงบ อบอุ่น และเต็มไปด้วยรอยยิ้มในทุกวันครับ